พระพุทธชินราช รุ่นสงครามเกาหลี พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สัญลักษณ์แห่งศรัทธาและความกล้าหาญของวีรบุรุษไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ท่ามกลางสมรภูมิรบในสงครามเกาหลี เหล่าทหารหาญของไทยได้เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจภายใต้ธงสหประชาชาติ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจจึงได้มีการจัดสร้างพระพุทธชินราชรุ่นนี้ขึ้น โดยนำชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากรุ่นอินโดจีน พศ สองสี่แปดห้า มาเป็นส่วนผสมสำคัญ และประกอบพิธีพุทธาภิเษกอันยิ่งใหญ่ พุทธลักษณะพิมพ์ครึ่งซีกสามเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์ ปรากฏรายละเอียดที่คมชัด งดงามตามพุทธศิลป์ชั้นสูง ด้วยพุทธานุภาพอันเป็นที่ประจักษ์ทางด้านแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี ได้ปกป้องคุ้มครองเหล่าทหารไทยให้ปฏิบัติภารกิจลุล่วง และรอดกลับคืนสู่มาตุภูมิ นับเป็นวัตถุมงคลอันทรงคุณค่าที่เปี่ยมด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมสืบมา มรดกอันล้ำค่าแห่งแผ่นดิน ที่เชื่อมโยงจิตใจของคนไทยจากอดีตจวบจนปัจจุบัน